ชาวราศีมังกรนะฮะกับเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ เรื่องแรกครับคือเรื่องของจะเรียกว่างานด่วนฉับพลันนะครับเพื่อนๆจะเจอ อะไรที่มันด่วนแทรกฉับพลันโผล่เข้ามา ไม่ให้สุ้มให้เสียงนะครับ อะไรก็รู้วุ่นวายวุ่นวายนิดนึงตรงที่ เรื่องของงานและภารกิจที่เราไม่ได้คาดการไว้ อยู่ๆก็โผล่มาให้ต้องเร่งและแถมแข่งกับเวลานะฮะ มันมีอารมณ์แบบนี้ด้วยนะครับ แต่สำคัญนะฮะ เดี๋ยวเราเคลียร์ได้นะครับ ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่เก่งเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ประสบการณ์ดีแล้วก็ มีการวางแผนหรือคิดแบบเป็นระบบนะฮะ จริงๆหนึ่งในคนที่ คิดต่างๆเป็นระบบคือคนราศีมังกรนะครับเป็นระบบก็คือ รู้อะไรควรทำก่อนหลัง รู้อะไรที่ต้องให้น้ำหนักเป็นพิเศษ รู้ว่าจะใช้เครื่องมือหรือใช้คนมาแก้ปัญหาในแต่เรื่องอย่างไรเนี่ยฮะแล้วก็ทำมา เบ็ดเสร็จแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรตามมานะครับ คือไม่ใช่แก้ไปเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวปัญหาใหม่มาก็แก้ๆไปเรื่อยคือไม่ครับคือเป็นคนที่วางแผนระยะยาวได้ดีเก่งนะครับฉะนั้นให้รู้ว่านี่คือศักยภาพนะฮะ ของคนราศีมังกรนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเรารู้เปล่านะแต่มีการคิดแบบนี้แต่ให้รู้ว่าปัญหาต่างๆ จบสวย จบไวถึงแม้ว่าอะไรด่วนแทรก ฉับพลันหรืออะไรที่แบบจุกจิกนะฮะเดี๋ยวเคลียร์ได้หมดนะครับให้สบายใจจุดนี้ได้นะครับ จังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองเด่น สัปดาห์นี้เผื่อว่าเพื่อนๆ ตั้งใจจะคุย เคลียร์แก้ปัญหาเจรจาติดต่อต่อรองหรือทำเรื่องสำคัญสำคัญ สำเร็จนะครับสำเร็จนะครับสำเร็จได้ด้วยดีด้วยได้ด้วยดีนะเออว่าไป ชาวราศีมังกรเป็นราศีที่ สัปดาห์นี้มีข่าวดีเรื่องงาน สัปดาห์นี้มีข่าวดีเรื่องเงิน การแก้ปัญหาได้ วาจาเด่นวาจาเด่นคือ ศูนย์พูดคุยนะฮะเรื่องอะไรก็ตามแล้วมีคนเชื่อถือเชื่อฟัง มีคนพอจะไว้ใจนะครับหรือว่าใช้งานแล้วได้อย่างที่เราต้องการหรือคุยแล้วมันเข้าใจกันนะฮะคือไม่ต้องเรื่องเยอะ อธิบายนิดนึงโอเคเข้าใจ ชนะการพูดคุยบทสรุปต่างๆเก่งนะครับโน้มน้าวใจใครได้ดี ฉะนั้นถ้าค้าขายครับก็จะมีลูกค้าพิเศษเข้ามา หรือ ช่วงนี้ถ้าต้องไกล่เกลี่ยเรื่องอะไรก็ตามก็โอเคจะคุยแล้วก็สบายใจได้นะครับ จังหวะดาวเนี่ยมันมีดวงดี เรื่องของ การทำงานเชิงรุกนะฮะ เผื่อว่าเพื่อนๆมีอะไรที่ต้องเคลียร์ต้องทำนะฮะการทำงานเชิงรุกก็แปลว่า หรือว่าอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะ ก็สามารถหยิบจับขยับขยายในช่วงนี้ได้นะครับ มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ นี่ว่าไปนะผมดูว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับมีอะไรที่คิดที่อยากทำส่วนตัวที่ไม่ใช่เรื่องงานประจำนะฮะ งานประจำผมดูว่า มันอยู่ได้แล้วแล้วก็มันมีปัญหาจุกจิกแล้วเราก็เคลียร์ได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าเผื่อมีอะไรที่นอกเหนือ จากที่เคยทำมานะครับ จะเป็นเรื่องการคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญ จะเป็นเรื่องการยื่นเอกสารสำคัญ หรือจะเป็นการตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะอะไรกับชีวิตนะครับ ทำในช่วงสัปดาห์นี้ ผลลัพธ์ถือว่าน่าพอใจนะครับต้นสัปดาห์มีข่าวดีเรื่องของความรักไหว้วานแฟน ให้ช่วยเหลือได้ถ้าต้องโฟกัสอะไรก็ตามหรือหาคนมาช่วยหาที่ปรึกษา หรือพอจะไหว้วานใครได้นะฮะก็คือแฟนนะครับพอช่วยเหลือได้ ดาวคู่ครองคนรักของเราคือดาวพระจันทร์ ช่วงต้นสัปดาห์ดาวจันทร์นะฮะโคจร ได้เป็นตำแหน่งราชาโชค และเดี๋ยวพอช่วงกลางสัปดาห์ดาวขยับอีกนะฮะ ก็ได้ตำแหน่งกรรมการงานภารกิจให้ช่วยเหลือต่างๆก็ได้ทำแล้วก็ทำได้ดีนะครับก็เรียกว่าช่วงนี้ พอจะได้แฟนเป็นกัลยาณมิตรนะครับแต่ต้องระวังอารมณ์นะ อารมณ์ก็ยังแปรปรวนนะฮะขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่เรารู้ทางนะจะรู้ว่า จะไหว้วานให้เขาช่วยต้องพูดยังไงอะไรเงี้ยคือคือเรียกว่าต้องมีกุศโลบายวาทศิลป์ในการคุยกับแฟนเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้ครับ อย่า พูดอะไรตรงไปตรงมาเกินนะฮะ เหมือนกับเราไม่พอใจแล้วก็ตำหนิเลยอันนี้คือเบาๆนะฮะ อะไรที่เราอารมณ์อร่วยได้ก็อารมณ์อร่วยนะครับ เอาอารมณ์ก็สวิงนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้เราจะได้รู้ตัวล่วงหน้านะครับโอเคต่อมา ดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ ช่วงสัปดาห์นี้นะครับ มันมีข่าวดีเรื่องเงินนะครับถือว่าเพื่อนๆ จะซื้อจะใช้จะรับอ่า ถือว่ามีความสุขเท่านั้น ง่ายๆคือซื้อมันก็แฮปปี้นะไม่ใช่ว่า โชคคือต้องได้เงินอย่างเดียวแต่บางทีเราได้ซื้อของถูกใจของที่คุณค่าทางใจ หรือได้ทำอะไรที่ส่วนตัวเป็นพิเศษ หรือว่าได้ซื้ออะไรเพื่อใครนะครับเนี่ยฮะสิ่งนี้จะเกิดก็คือ มีเรื่องของการรับหรือจ่ายหรือใช้อย่างคุ้มค่าเรื่องเงินทองนะครับ จั่วดาวนะครับในระยะนี้ สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือ มันมี ดวงเรื่องโชคฟลุกๆนะฮะแต่คงไม่ต้องโฟกัสนะ โชคเดี๋ยวมันมาเองเพราะว่า สัปดาห์นี้ต้องมีอะไรดีๆที่ทำให้เราชื่นใจไม่ว่าจะเป็นการ ใช้หรือได้ในสิ่งที่ต้องการ บางคนได้เดินทางไปที่ที่เราอยากไป บางคนมี การคุยเรื่องสำคัญกับคนใกล้ตัวแล้วมีความเข้าใจกันเป็นพิเศษ แสดงว่าสัปดาห์นี้มีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะครับ สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆเรื่องงานเรื่องการเดินทางอะไรนี่คือเรื่องปกตินะเราไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เรื่องดีๆน่าชื่นใจ มันมีเข้ามาให้ชื่นใจมากกว่าโอเคครับก็ ขอให้โชคดีครับในสัปดาห์สุดท้ายนะฮะ ของปี นะครับในการทำงานหรือบางคน ยังต้องทำงานวันหยุดก็โอเคทำเต็มที่ครับ ถือว่าใครที่มีงานช่วงนี้ถือว่าโชคดีนะ โอเคครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะสวัสดีครับ